ทุกคนใครเป็นสาวกสกุชชี่ต้อง เอาเสียงหนูไปทำตามได้เลยทุกคน แล้วเลย challenge เขาบอกว่าอันที่หนึ่งสกุชชี่สกุชชี่ที่ slow มากๆก็คืออันนี้นะทุกคน อันที่สองสกุชชี่ที่แบบ ไม่ slow ลดเราเราเราอยากจะทิ้งมาก อันนี้นี่เอง คนก็แบบมันไม่ slow เลย เนี่ย แข็งก็แข็งแต่จะทิ้งสกุชชี่สกุชชี่เออสกุชชี่ที่ slow มากที่สุดมันจะมันจะค้ำมันจะซ้ำกับคำที่หนึ่งคือก็คืออืมลำบุญนั่นเอง อย่างคำเออสกุชชี่ที่สองก็คือ เออสกุชชี่ที่เราแบบอืมน่ารักมากที่สุดก็คือ เออก็เป็น ก็เป็นอันนี้เลยนี่ อันนี้คือตัวพองหน่อยนะคะ แล้วก็จะมาสรุปแต่มันก็สวย
นั่นคือสกุชชี่ของไม่ของ
อันนี้คืออันนี้สกุชชี่พอง อันนี้พองสกุชชี่ที่ไม่พองก็คือมันจะเป็นอย่างนี้ มันก็จะเหี่ยวๆพองๆ บายบาย